ต่อเนื่องครับผมตะกี้สายเข้าครับอ่ะป้อนกันต่อเนื่อง ไม่เป็นไร
มามา
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
บอลเลยบอลเลย
นะครับขี่สายเข้าพอดีครับได้หน่อย ถ่ายใหม่ต่อครับ
สูง ไปไหนกันมา
ไปไหนที่ไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนเหรอ
ไม่ได้ไปไหน ก็อาบน้ำอาบท่าที่เจอชาตรีเมื่อเช้าผมก็เข้ามานี่แหละ เมื่อเช้าเข้าไปย้าย ไวไฟ ให้มันส่องมาทางนี้
มาถึงไหม
ไม่ถึงเป็นบางทีถ้าลมพัดแรงก็ถึง มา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 ยัง อยู่สวรรค์บ้านนาครับ ได้นะสามดูหวีดำหวีเดิมอะไรมา อีก อีกสักสองสามหวี ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ พอดี อ่ะที่สามพ่อนต่อดูอีกหน่อยครับ
สูง บน
ก็ได้สำรวจลิ้นด้วยอย่างน้อยอะ ว่าลิ้นปกติไหมอะไรไหมดีเหมือนกันป้อนอ่ะ เราก็ได้ดูไปด้วยครับ ว่า สภาพเป็นยังไงครับลิ้นแก้ม ปากคางนะครับ เราได้ป้อนเราก็ได้ดูได้ใกล้ชิด ก็อ่ะแค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ตามรับชมครับผมขอบคุณครับ